สวัสดีค่ะพี่น้องเบิ่งเจ้าเสือ <laughs> นั่งอยู่นี่ลูกๆนั่งอยู่นั่งอยู่ ไม่ต้องคลานมานะ นั่งอยู่ อากาศมื้อนี้อากาศเย็นลมลมพี่น้อง แต่ว่าก็ยังมีโอกาสร้อนอยู่ โดนอะไรมานี่ลูก ชิวชิว เสือหน่อย อาบน้ำไหมลูก เออรู้แล้วจะอาบน้ำไหม อาบน้ำหรือเปล่า ไหนเงยหน้าขึ้นสิ เจ้าเสือหน่อย เดิน เอ้าจังซี่ล่ะ <laughs> ว่าตั้งแต่ขยับแหน่มีแต่จอบทะแล่นหนีโลดพี่น้องเอ้ย จอบทะวิ่งหนีลูกเดียวเลย เนี่ย เสือหน่อย วนเป็นกระแตเวียนเลย ไปเดินเดินลูกเดินเดินเดิน ไปเร็วเดินเนี่ยจังซี่ล่ะ วนเป็นกระแตเวียนเลยพี่น้อง ไปแล้วเลย <laughs> ย่านอาบน้ำให้ไปแล้ว อ่ะแม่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  มานี่มา รู้แล้วมานี่มา มาเข้ามาเร็วอาบน้ำไหม มาอาบน้ำเร็วลูกเร็วอาบน้ำมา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  มาเร็วอาบน้ำเร็วอาบน้ำเร็ว กำลังแดดลมๆอย่างเงี้ยอาบน้ำมาเร็ว มาเร็วเข้ามา มาเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วมาอาบน้ำลูก เสือ เสือมาอาบน้ำมาลูกมา มาเข้ามาเข้ามามาอาบน้ำเร็ว มาเข้ามาอยากอาบน้ำไหมมาเข้ามา เออเข้ามาลูกเข้ามา อาบน้ำเนาะ อาบน้ำไหมลูก เสือหน่อยพี่น้อง ขี้เล่น ว่าสิหลอกมาอาบน้ำจักหน่อยนั่นเด้ มื้อนี้ลมลม อากาศเย็นๆเนาะพระรามหก